เช็คดวงครึ่งปีหลัง 2566 สำหรับ 12 นักษัตร ปีมะเส็ง การเงินตั้งแต่หลังเดือนมิถุนายน การเงินฟื้นตัวดีขึ้น ดาวการเงินโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดี เงินไหลเข้ารัวๆในช่วง 1 ตุลาคมเป็นต้นไป มีดวงได้เงินก้อนใหญ่ การงาน งานออนไลน์ปังมาก มีความสำเร็จ มีชื่อเสียง มีคนรู้จัก ปลุกตัวเองขึ้นมาพบกับความสำเร็จ ปลายปีมีข่าวดีได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ธุรกิจที่สร้างขึ้นทำกำไรงาม ความรัก คนโสดมีเกณฑ์สละโสดได้คู่อุปถัมภ์ มีคนเข้าหาอยากทำความรู้จัก มีคนเข้ามาให้เลือก สุขภาพ ต้องทานวิตามินซีอยู่เสมอ ระวังโรคไข้หวัดเป็นประจำ โรคภูมิแพ้ และไซนัส การทำบุญ ทำบุญร่วมสร้างสถานที่ที่เป็นประโยชน์ ร่วมสร้างห้องน้ำให้แก่วัด หรือทำบุญสร้างหลังคา ซื้อกระเบื้องถวายวัด เลขมงคล 24 สีมงคล สีเขียว ปีมะเมีย การเงิน มีรายได้ดีในช่วงปลายปี เริ่มได้งานใหญ่ ทำให้การเงินดีตามงาน ปลายปีมีโบนัสก้อนโต การงาน มีทองแห่งชีวิต มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีความก้าวหน้าอย่างมาก เด่นเกี่ยวกับงานสายออนไลน์ และงานต่างประเทศอีกด้วย การสร้างตนเองให้เป็นที่รู้จัก และการต่อยอดธุรกิจให้ปังกว่าเดิม ความรัก มีเกณฑ์เจอเนื้อคู่ที่ถูกใจมาช่วยทำธุรกิจ คนโสดได้เจอคู่สายฟ้าแลบ สุขภาพ โรคเครียด พักผ่อนน้อย การทำบุญ เหมาะกับการทำบุญถวายหลอดไฟ และแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวร และเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบตัว ขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป เลขมงคล 45 สีมงคล สีเขียว สีส้ม